ขอกราบสวัสดีในวันนี้นะครับ เราตอนนี้จะมาเล่นน้ำลายเอเลี่ยนกัน เป็นน้ำลายที่มันจะเป็นแบบนี้ครับ ดูยี่ห้อด้วยนะ ตรงนี้จะเป็นแบบนี้เลย มันคือรสอะไร เฉลยบลูเบอร์รี่นะครับ เรามาดูกันนะ สีฟ้าแบบนี้ สีฟ้าแบบนี้ยืดออกมาได้ยาวนะครับ แต่เท่ากับหนึ่งไม้บรรทัดเองครับ ลองคิดดูนะ หนึ่งไม้บรรทัดเท่ากับกี่เท่าไหร่ครับหนึ่งฟุตเองครับ อ่ะ เราจะมาสรุปสามอย่างแล้วเราจะจบคลิปกันเลยนะครับ อ่ะ อย่างแรกน้ำลายเอเลี่ยนมีเนื้อสัมผัสอย่างไร เนื้อสัมผัสของมันก็จะเป็นเย็นๆเปียกชุ่มๆ สามารถแบบยืดได้เรื่อยๆ พอจับแล้วมันก็จะแข็ง อย่างเงี้ยครับ ดูนะทุกคนลองคิดดูนะ
จะจริงๆอ่ะจะจริงๆจะจริงๆ
เนี่ยจับแบบนี้แล้วมันเหมือนน้ำ
จริง จะจริงๆอ่ะ
แต่พอบีบดูมันจะแข็ง
จะจริงๆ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 
มันจะ แข็ง ต่อไปก็จะเป็นแบบ อย่างที่สองนะครับ อันนี้อย่างที่สองก็เราจะจบคลิปแล้วนะ
จะจริงๆเนี่ยจะจริงๆ
อันนี้คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยแต่
จริง
วันนี้อาจจะมีแจกก็ได้ ใครเป็นผู้โชคดี ก็จะรู้เองอย่างที่สาม อันนี้อย่างที่สองอยู่นะ อย่างที่สอง เวลา เวลาที่เราจะเล่นมันเนี่ยต้องเล่นยังไงครับ คือ อันเนี้ยไว้เล่นเสริมสร้างจินตนาการครับ หรือว่าเล่นเพื่อความสนุกสนาน ไม่เอาไปแบบ ไม่เอาไปแบบ เล่นแบบที่รุนแรงหรือเกินอุบัติเหตุครับ อ่ะเราลองดูนะ นี่แบบนี้ ทุกคนอันนี้อันนี้เกมที่พี่ชอบแนะนำเลย ถ้าเกิดบ้านใครมี อุปกรณ์เครื่องครัว แต่ไม่ใช่เครื่องครัวจริงนะ เครื่องครัวของเล่น มันเป็นเครื่องครัวของเล่นนะครับ ดูนะ แล้วก็มาผัดเล่นกันเลยเล่นได้เลย
จะนั่งแล้วเหรอ จะนั่งแล้วเหรอ
ต่อไปนะครับ เราจะมาอย่างที่สามแล้ว อันนี้ อันนี้คลิปนี้จบแค่สามนาทีเลยนะครับ
จะนั่งแล้ว
อย่างที่สาม คือ
เหม่งจะนั่งเหรอเหม่ง
อย่างที่สามคือเดี๋ยวพี่จะแจก ใครอยากได้ต้องบอกว่าอะไรครับ ต้องทุกคนต้องบอกว่า อยากได้ครับ กดหนึ่งหรือกดสองอ่ะ ถ้าเกิดใครจะกดหนึ่ง กดหนึ่งแต่เป็นประชาธิปไตยที่
โอ้ย
มันจะไม่ใช่ประชาธิปไตยจริงหรอกครับ แต่แค่มันเป็นแค่ให้เราโหวตเล่นๆเฉยๆ
อ่าทำไมหัวทิ่มไปเลย
หนึ่งคือชอบเล่นดนตรีและ
ใครทำวะ ใครทำวะ
ต่อประกอบอาชีพเสริมได้ อย่างที่สอง เล่นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ใช้ความรุนแรงและไม่พูด สิ่งที่เกิน ไม่พูดสิ่งที่เกินเด็กหมายถึงอะไรครับ อ่ะ ให้พี่ทุกคนลองคิดดูนะครับว่า เวลาเราพูดสิ่งที่เด็ก เขาชอบพูดกัน เช่นคำว่า เช่นคำว่า เด็กครับ เขายกตัวอย่างคำว่าเด็กนะ อันนี้อย่างที่สองนะ ยกตัวอย่างคำว่าเด็กเด็ก ของเราในที่นี้คือเด็กที่ตัวสูงและตัวเตี้ย แต่ต้องการคนที่ผอม อ่ะแค่นี้แหละครับ กลุ่มที่สองคือเรียกง่ายๆว่ากลุ่มคนตัวผอม กลุ่มออกกำลังกายบ่อยๆ กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มแนวดนตรีครับ กลุ่มแรก อ่ะ เดี๋ยวพี่จะแจกให้ทุกคนพิมพ์ว่าอยากได้ครับ กดหนึ่งหรือกดสอง ใครมาก่อนได้ก่อนเลย เดี๋ยวพี่ส่งไปให้ เนี่ยน้ำลายเอเลี่ยนเดี๋ยวพี่ใส่กล่องแล้วก็จะจบเลยนะ ไปแล้วนะครับ บายบาย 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 เดี๋ยว เอาใส่ก่อน คลิปนี้อาจจะสี่นาทีตรงเลยนะครับ ไปเลย